สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมปลดล็อกชีวิตครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมาก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะจะเป็นไพ่6ถ้วย Queen of Wands 7ถ้วยนะคะ Judgment Page of Wands เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 1ดาบ 9เหรียญนะคะ 9ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ชาริออตนะคะ เป็นพลังงานของการคืนดี การให้อภัย หรือการปรับความเข้าใจนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันกับคนรอบข้าง กับคนในครอบครัว หรือคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ อาจจะถึงคราวที่ต้องหันหน้ามาคุยกัน มาปรับความเข้าใจกันนะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้นะคะ บางทีเราก็ต้องลดอีโก้ ลดความเป็นตัวเองลงบ้างนะ ก็จะทำให้เหมือนพอได้คุยได้ปรับความเข้าใจกัน เหมือนได้ปลดล็อกความอัดอั้นตันใจนะทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่ Queen of Wands นะก็โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน คุณจะทำงานเก่งนะคะทำมาหากินเก่ง ทำอะไรก็ดูดี ได้รับคำชม มีคนยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้น อาจจะด้วยคุณมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะ การที่คุณกล้าที่จะเรียนรู้ กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทาย มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะ ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ การที่คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ขอให้คุณหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มันก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การที่คุณปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายขึ้น กล้าทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือการที่คุณรับฟังคำแนะนำคำติชมต่างๆจากคนอื่นมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลดล็อกความสำเร็จปลดล็อกความก้าวหน้าของคุณก็ได้บางทีการที่คุณเจอปัญหาเจอเรื่องที่มันติดขัดเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์น้อยหรือเราอาจจะยังขาดที่ปรึกษาที่ดีนะคะเนี่ยถ้าเรามีคนคอย support คอยสนับสนุนมันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะบางทีงานบางงานเราไม่สามารถทำสำเร็จด้วยตัวเราคนเดียวได้เราก็ต้องไปขอคำปรึกษาขอความร่วมไม้ร่วมมือนะจากคนในองค์กรจากคนรอบข้างก็จะทำให้การทำงานนั้นมันก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะคุณจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะมีสิ่งที่คุณอยากจะทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเหมือนคุณ อยากจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณมากขึ้นนะอยากจะยกระดับชีวิตให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมอาจจะไป เห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นการทำให้คุณมีพลังมี passion ในการทำงานมากขึ้นอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากจะกลับมาทำอะไรใหม่ๆอยากพัฒนาตัวเองหรืออยากจะปลดล็อกความกลัวอะไรบางอย่างในตัวคุณก็ได้นะพอเราได้เห็นใครคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคุณก็อยากจะเป็นเหมือนกับเขาคนนั้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณทลายความกลัวทลายความไม่แน่ใจนะให้มันออกไปแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นก็ได้นะคะมีข่าวดีนะที่คุณรอคอยเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่มีคน เล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้นพร้อมหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความรักความเมตตามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเนี่ยมีดวงของการบุกเบิกการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะการที่คุณกล้าที่จะลงมือทำมันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ไปเรียนรู้ในทักษะใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณมีความคิดมีไอเดียอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะยิ่งถ้าลงมือทำมันก็จะยิ่งประสบความสำเร็จนะได้เป็นอย่างดีมีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยหรือเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะคะก็ขอให้คุณตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์แล้วก็ในขณะที่โกรธโมโหหงุดหงิดเนี่ยก็อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรออกไปมิฉะนั้นมันอาจจะเกิดผลเสียตามมาได้นะคะการที่คุณต้องเด็ดขาด กับสิ่งที่คุณทำหรือ มุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วนะคะถ้าเราตัดสินใจทำสิ่งใดก็อย่าโลเลอย่าตัดสินใจแบบกลับไปกลับมาเพราะอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะคะเมื่อตัดสินใจเลือกสิ่งใดก็จงมุ่งมั่นในเส้นทางนั้นทำให้เต็มที่สุดความสามารถก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะและเหมือนจะเป็นราศีนะที่จะได้ปลดล็อกจากความยากลำบากปลดล็อกจากความจนก็ได้นะคะมีไพ่9เหรียญนะก็บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเหมือนมีดวงของความอู้ฟู่นะช่วงนี้หาเงินเก่งนะคะแล้วก็มีเงินเข้ามามากขึ้นซึ่งก็มาจากการทำงานมาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะมือขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดประตูแห่งโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วนะคะ เหมือนชีวิตมันกำลังจะดีขึ้นราบรื่นมากขึ้นอะไรที่มันไม่ดีนะคะสิ่งที่มันติดขัดมันได้ปลดล็อกนะคลายออกไปแล้วก็ จะนำพาสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาแทนที่นะคะสิ่งที่คุณสามารถตัดออกไปจากชีวิตได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของคุณคนไม่ดีความสัมพันธ์ไม่ดีนะคะหรือคนที่เป็น toxic นะคนที่เราอยู่ด้วยแล้วทำให้เรามีความทุกข์หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งความก้าวหน้าความสำเร็จของเราสิ่งนั้นมันกำลังจะหลุดพ้นออกไปนะแล้วก็จะทำให้คุณได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นบางท่านสามารถที่จะปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตได้นะคะนะพอคุณปล่อยวางทีนี้นะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น เหมือน บางทีเรื่องแย่ๆที่เราคิดว่ามันไม่ดีมันก็อาจจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบวิกฤตสร้างโอกาสคุณอาจจะเห็นโอกาสที่ดีจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอก็ได้มันเหมือนสิ่งรอบตัวเนี่ยมันเป็นในทางบวกในทางที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะนะก็ปล่อยวางอะไรที่ไปยึดติดแล้วมันทำให้เราทุกข์ก็ปล่อยสิ่งนั้นไปแล้วก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะมีดวงการเดินทางที่ดีด้วยบางท่านมีแผนการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องของอาจจะเป็นพนักงานขายเซลล์ในหน้าต่างๆนะที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะต้องขึ้นเหนือล่องใต้ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยทำงานในลักษณะนี้ก็ได้อย่างเช่นถ้าคุณเพิ่งได้งานใหม่งานใหม่อาจจะเป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆซึ่งเราก็ต้องพยายามปรับตัวนะคะถ้าเราสามารถปรับตัวกับงานนั้นได้มันจะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าความสำเร็จหรือการทำงานนั้น เราอาจจะต้องเข้าหาคนมากขึ้น ต้องมีการประสานงาน ต้องพูด ต้องเจรจา ซึ่งล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ ก็อย่าได้ปิดกั้นความสามารถ จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็อาจจะ มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีก็ได้นะคะนะก็อาจจะได้ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆ หรือความสามารถใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะเหมือนได้ปลดล็อกขีดจำกัดความสามารถในตัวคุณออกมาก็ได้นะคะ แล้วก็ มีความนะเข้มแข็งกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น มันก็จะส่งผลดีกับชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องความรักก็โดดเด่นนะโดยเฉพาะคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะมีเรื่องของการคืนดีการปรับความเข้าใจกับคนคุยเก่าก็ได้นะคะเหมือน อาจจะ เป็นคนคุยที่ห่างๆกันไปไม่ได้เจอกัน อยู่ๆก็อาจจะกลับมารู้สึกดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าถ้าจะคุยกันต่อไหมนะหรือจะเป็นเพื่อนกันอันนี้ก็อยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้คนโสดก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ หรือบางท่านอาจจะเข็ดหลาบนะกับเรื่องของความรักแล้วก็ได้ อยากอยู่เป็นโสดนะคะ มีความสุขดี เหมือนคุณ ได้ปลดล็อกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี แล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวของคุณเองก็ได้นะคะ บางคนนะมีความสุขกับการมีอิสระกับชีวิตโสดของคุณก็ได้นะคะนะก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเลย หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะ การไม่เข้าใจกัน อาจจะมีบททดสอบเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะก็อย่างที่บอกไปว่า บางทีบางเรื่องที่มันสามารถให้อภัยกันได้ ก็จงให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยนะก็ขอให้อภัยกันและกัน มันจะช่วยทำให้ความรักเนี่ยสามารถไปต่อกันได้ แล้วก็ ควรที่จะให้อิสระซึ่งกันและกันบ้างนะอย่าไป เหมือนจ้ำจี้จ้ำไชอย่าไปจู้จี้จุกจิกมากเกิน เดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นความรักที่มันมีแต่ความอึดอัด และมันอาจจะ สร้างปัญหานะที่มันจะกระทบกับความสัมพันธ์ได้นะคะนะก็ ควรให้อิสระกันแล้วก็ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆ ก็จะทำให้เป็นคู่รักที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยมีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ถ้าคุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดี พูดในสิ่งที่ดีนะคะ ชีวิตมันก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมาจะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณเจอแต่สิ่งที่ดี อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะหลุดพ้นออกไปนะคะ ความก้าวหน้าความสำเร็จมันเหมือนจะ เกิดขึ้นนะกับตัวคุณก็ได้นะคะนะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ นอกจากจะได้บุญแล้วมันก็เป็นการได้ฝึกจิตให้เรานิ่ง ฝึกสมาธิ มีสติในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ